อะไร
เดี๋ยวมาชมลีลาการล้างนะครับ ของทีมงานสุภนันท์นะครับ
เอาไปย่างก้อนเลยชวนล่างใส่รถ
นี่นะครับ
งูจงอางเนี่ย
ท่านกรรมการผู้คำบอดของเรา
หนึ่งในหมัดเด็ด ตัวแตกได้หลาย
กรรมการผู้ข้ามบอร์ดของเรานะครับดูหัวนะครับเนี่ย
อัดไปจุ่มไป
ยอดเลยนะครับ
เฮ้ย
แตกกันจำดินแล้ววะ
ลำตัวขนาด2 นิ้วนะครับ
ดังโดดมามันบ่
ไม่ได้เอามาครับ
บ่เด้ออย่าเอาโดนกันไปจับออกไปเด้อ
โดนไม่ได้เอามานั่งโดน ไม่ค่อยได้เล่นไปได้โดนช่วงเนี้ย นี่ก็ คนทองของเรานะครับนี่
หา
ขนาด1 นิ้วนะครับคนทอง เอามาสู้เหมือนกันนะครับเนี่ย เดินทางมาไกล
เอาเรื่องนี้
จากจังหวัดเลยกันเลยทีเดียว
เอามา
รอชมนะครับลำตัว
หามไฟหน่อยอันนั้นมันจะน้อยกัน
หางลึกๆนะครับ ทำการล้างแล้วนะครับของทีมงานสุภนันท์
ไปลงใหม่ หาเกียร์สูตรไปเลยเกียร์สูตร เจ้าของค่าย
ชาลมสุภานันท์นะครับโอ้ ขึ้นแบบอ่อนๆนะครับไปแบบอ่อนๆ หายไปเลยนะครับโอ้ปลาดูยากนะครับ